เอาชมน่ากินไหมน้องคายอะไรออกมาหน่อยนึงไม่รู้เนี่ย
เหมือนพยาธิเหรอ
ญาติเปรียบๆไล่ไข่หน่อยนะครับ อืม โอ
โอ้
ย้มันต้องเผ็ดมันถึงถึงเนี่ย
ว่า กบแบบ โอ้โห เป็นไง
สดกันเลยท่านผู้ชม ขอชิมก่อนสักตัวหนึ่ง เอาครับท่านผู้ชมนี่เลย ปูที่เราจับได้มาวันนี้นะครับแต่ก็น้อยไปหน่อยวันนี้เราก็ไปตลาดนัดพอดีก็ไปเดินเจอปูมาอีกเยอะเลยนะท่านผู้ชมก็เลยเอามาทำเป็นเมนูให้รังสรรค์แล้วกันอยากให้รู้ว่าวิถีชีวิตชาวบ้านเป็นแบบไหนแต่เนื่องจากว่าเมื่อวานเนี่ยเวลาเราน้อยนะท่านผู้ชมเราก็เลยได้มาแค่นี้แต่เราไม่เป็นไรเราเดินตลาดนัดเรามีทั้งหอยอะไรนะหอยเชอรี่หรือหอยโข่งเราซื้อมาด้วยแล้วก็ซื้อปูเพิ่มมาอีกหน่อยแบบเป็นๆเลยนะน้องมีชีวิตอยู่ไม่การเสียเวลาเดี๋ยววันนี้เราจะทำเมนูอะไรก็รอติดตามมาได้นะครับท่านผู้ชมแต่เสียงผมจะ เปลี่ยนๆหน่อยไม่สบายท่านผู้ชม อากาศครึ้มฝนมาแล้วดูดิ มามาครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราขออนุญาตทำความสะอาดปูก่อนนะครับอันนี้นะครับปูที่เราหามาได้นี่ ส่วนปูนี้เราเดินเจอตลาดนั้นแบบเป็นๆเลยนะท่านผู้ชม แล้ววันนี้นะครับก่อนที่เราจะมาทำนะครับอันนี้คือน้ำเกลือที่ใส่น้ำเกลือแบบว่าเค็มปีนะครับเราจะแช่ปูลงไปนะครับเพื่อให้มันมีสมมุติว่ามันมีพยาธิหรือว่ามีพวกสิ่งแปลกปลอมที่คล้ายปลิงเนี่ยแช่ไว้หน่อยหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวมันจะคายออกมาถ้ามีตัว
ไปแล้ว
นะครับแล้วก็ ทำเสร็จไม่อีกอย่างครับต้องแกะดูกระดองข้างในอีกเพื่อทำการเอาน้ำเกลือแช่อุ่นเพื่อให้มันแบบว่าคายคายแบบ ถ้ามันมีปลิงเล็กๆมันจะวิ่งไม่เห็นเลยท่านผู้ชมแต่ไม่เป็นไรครับอันนี้เป็นภูมิปัญญาวิถีแบบชาวบ้านเลยครับบางคนก็กินได้หมดนะครับขอให้สุกอย่างเดียวนี่ท่านผู้ชมนี่เลยโอ้โห เอาชมน่ากินไหม นี่ไม่การเสียเวลาเดี๋ยวขออนุญาตเอาน้องนะครับลงไปไว้ในน้ำเกลือก่อนท่านผู้ชมไปครับ ท่านผู้ชมเนี่ย ผมใส่
เอานิ้วออกดิ
ไปแล้วนะครับน้องคายอะไรออกมาหน่อยนึงไม่รู้เนี่ย
เหมือนพยาธิเหรอ
มันพยาธิหรือปลิงเนี่ยท่านผู้ชมเดี๋ยวเราทำการแช่ไปอีกนะครับเดี๋ยวลองดูนะครับมาก่อนที่นั่นเราขอจดๆก่อนผู้ชมก่อนที่จะทำปูขออนุญาตเปรียบๆไล่ไข่หน่อยนะครับ อืม เฮ้ย ร้อนท้องวูบวาบเลยนี่แป้งเราทำเราเราเราจะมาทำความสะอาดปู ขออนุญาตแกะน้องชุดนี้ลงไปก่อนนะครับเห็นไหมครับท่านผู้ชมโหหายใจร้อนท้องวูบวาบเลยท่านผู้ชมนี่ ขออนุญาต
น้องยังเป็นๆอยู่นะ
อืมบางคนก็ย่างทั้งอย่างนี้นะ แต่เราจะมาทำความสะอาดไปก่อน
โอ้โห อันนี้ได้จากตลาดนะทุกคน
ตลาดแถวบ้านผม
ร้านเขามีทุกอย่างเลยเนาะของอีสาน
ไม่ไม่เป็นดราม่านะครับมันคือชีวิตแบบวิถีชาวบ้านนะท่านผู้ชมอันนี้อยากทำให้เห็นว่ายังมีชีวิตแบบนี้อยู่นะครับ
คนกินเยอะแยะแบบนี้
คนกินเยอะแยะท่านผู้ชม นี่ เราก็คนน้องไป นะครับผมอันนี้คือน้ำเกลือแบบหมักเค็มมากเลยนะท่านผู้ชมเราล้างน้ำเกลือเสร็จแล้วก็เดี๋ยวไปล้างน้ำเปล่าอีกทีหนึ่งน้ำสะอาดอีกทีหนึ่งผมจะดูว่าเขาจะคายอะไรออกมามั่งนี่เมื่อกี้เห็นแวบๆหรือแบบหลายหลายแวบเหมือนกัน นะท่านผู้ชม
ตอนนี้ก็ใส่หมดแล้วใช่ปะ
ใส่มาแล้วครับเดี๋ยวตอนนี้ก็จะเอาแปรงสีฟันสะอาดมาขัดสักทีสองที เพื่อให้มัน <laughs> สะอาดนะครับท่านผู้ชมอันนี้
ไม่รู้ใครทำยังไงเราก็ทำอย่างเงี้ย
แต่เมื่อก่อน เมื่อก่อนก็ไม่ได้ทำอย่างนี้เมื่อก่อนได้มาก็ล้างๆน้ำเปล่าแล้วก็กินได้เลย
กินได้เลย
ท่านผู้ชม ทำน้ำเกลือทำให้เหมือนน้องน็อกนะครับเดี๋ยวเราจะเห็นไหมพอน้องโดนน้ำเกลือปุ๊บน้องก็จะน็อกเดี๋ยวเราต้องมาใส่น้ำเปล่าอีกทีเอาครับท่านผู้ชมผมขออนุญาตแกะน้องนะครับ เราน็อกน้องเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะแกะน้องนะครับ อือหือ
ไหน
ไข่เยิ้มเยิ้ม
โอ้สารน่ากินว่ะ
มันไม่บีบมันมันมันนี่ เดี๋ยวขออนุญาตเดี๋ยวเราผมจะแกะเรียงไว้อย่างนี้นะครับท่านผู้ชม นี่ทำการน็อกน้องนะครับท่านผู้ชมมาเดี๋ยวมาดูตอนแกะเสร็จกันดีกว่าครับผมนี่ครับมาดูขั้นตอนการหั่น แหม
หั่นเสร็จแล้ว
หั่นเสร็จแล้วนะท่านผู้ชม
เหลือแค่มะนาว
ราบแล้วก็นี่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  ว้าวว้าวว้าวนะท่านผู้ชมมาเยิ้มเยิ้ม โหเราจะลาบแบบ สดๆแล้วก็ อะไรอีกนะ
เดี๋ยวมารอดูรอดู
เดี๋ยวมารอดูเมนูกันดีกว่าท่านผู้ชมนี่เลยก็มีเครื่องเคียงก็มีประมาณนี้ท่านผู้ชมบรรยากาศครับชิลๆนะครับท่านผู้ชมนี่ฟ้าหลังฝนมักจะสดใสเสมอนะครับ
อากาศดีมาก
อากาศดีครับแต่ฟังเสียงผมให้ดีนะ ท่านผู้ชมนี่ อันนี้เฟียบๆนะครับ กินสัตว์ใหญ่ซะแล้ว ท่านผู้ชม ไปเดี๋ยวมาดูขั้นตอนการปรุงของภรรยาผมบ้างดีกว่าท่านผู้ชม
กับแก้มขี้เมา
ครับแก้มขี้เมานะครับหาไล่ไข้หน่อยวันนี้
วันนี้ไม่ใช่กับข้าวนะ
อืมอันนี้กับแก้มครับไล่ไข้หน่อยท่านผู้ชม อืมบรรยากาศชิลมากท่านผู้ชม อ่าท่านผู้ชมขออนุญาตปิดเตา อืม ชีวิตบ้านๆชิวๆดูบรรยากาศท่านผู้ชมเพื่อการเสียเวลามาดูภรรยาผมปรุงเมนูกันดีกว่าท่านผู้ชม บรรยากาศเฟี้ยวมากท่านผู้ชม
เมนูแรกเป็นเมนู ปูนาคั่ว
สมุนไพร
สมุนไพร <laughs> หรือเรียกง่ายๆว่า ตะไคร้ใบมะกรูดข่า ข่า
อืม
Signature
ของเรา
อันนี้เป็นปูที่เราได้มาจากงานนะคะทุกคน
อืมใส่ไปแล้ว อื
ที่เหลือเราก็จะลาบ
ลาบ หืมหอมมากเลยอ่ะ อืม
อันนี้เป็นปูนาคั่วสมุนไพรนะคะทุกคนโอ๊ยกระเด็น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 กระดอน
อืม
ปูนาสดๆเลยนะทุกคน อันนี้อะไรเนี่ย น้ำตาล ผงนัวค่ะ ใส่หลายแซ่บหลายไปเลย ขอใส่นี่หน่อย อย่างนิดอย่างละหน่อย อย่างนิดอย่างละหน่อย
บรรยากาศ
สูตรเด็ด น้ำมันงาค่ะ
มันงาเพิ่มความหอม <laughs> หอมไม่เป็นไร
กบนึกว่ารูมันเล็ก
เพิ่มความหอมไม่เป็นไร
ใส่ซอสหน่อย ซอสฝาขาว แล้วก็พริกไทย
โคตรชิลกับบรรยากาศ
ที่จริงอ่ะ เราอะไรนะ เราคั่วให้มันหอมก่อนนะ ไอ้พวกเครื่องตะไคร้อ่ะ
ใช่
แล้วเราค่อยๆใส่ปู อือหื
หื
อ
ม
หอมมาก
กับแก้มชั้นดี
หอมน้ำมันงา หอมพืชผัก
อือหือ
หอม สุดๆ เดี๋ยวเราเอาตัวใหญ่ลงล่างหน่อย เดี๋ยวมันจะไม่สุก
อืม
ไฟเราอ่อนๆนะคะทุกคน เดี๋ยวรสดีหน่อยทุกคน
อือหือ
หอมไหม
หอมมากเลย อืมท่านผู้ชมใครที่ดูกลางคืนขอกราบประทานอภัยนะครับ
สูตรนี้
นี่คือกับแกล้มชั้นดี
สัน สูตรนี้เป็นสูตรที่ว่าทำกับกุ้ง
ใช่
ทำกับกุ้งแม่น้ำแต่กบมาทำกับปูบ้าง ไม่รู้ว่ารสชาติจะเป็นไงเดี๋ยวกบกบว่าอร่อยแล้วก็หอม
ใช่ ต้องลองลุ้นลองลุ้น
ใช่ อันนี้คือสูตรที่เนี้ยทำกับกุ้งนะทุกคน สูตรทอดอันเนี้ย
นึกถึงแบบบรรยากาศสันไปหาปูกับปอปูปู
ในนานะ
กับพ่อแม่เลยในนาแบบนี้เลยท่านผู้ชม
อืม
สมัยก่อนนาบ้านผมอ่ะสมัยนี้นะครับนาบางพื้นที่อาจจะไม่เห็นปูพวกนี้แล้วนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าปูพวกนี้เป็นปูที่ โดนสารอะไรนิดนึงก็ไม่ได้ท่านผู้ชม
มาดูมันมาดูมัน
แป๊บนะ อื
มันปูนาร้านนี้
อ เยิ้มเยิ้ม
ได้ ที่สันได้มา
อื ม signature กลิ่นปูออกนะหอมมากเลย
อืมมันปูมัน
ท่านผู้ชม หอมมากเลย อือหือ การที่เราแกะอย่างนี้นะครับทำให้กลิ่นมันของปูเนี่ยออกมาแล้วมันมีหอมหอมมากเลยแล้วก็มันจะได้ซึมซับเข้าไปที่เนื้อท่านผู้ชมเวลาดูดดูดนะกับข้าวร้อนๆนะท่านผู้ชมตามเพื่อการเสียเวลามาดูภรรยาผมผัดต่อท่านผู้ชมพร่ำมากแล้วยังไม่ได้จวดๆเลยเนี้ย มาครับท่านผู้ชม อือหือ เข้ากับบรรยากาศสดๆท่านผู้ชม อือหือร้อนแล้วนะ ร้อนแล้ว
น่ากินนะ
<laughs> น่ากินมากเลย
น่าจะไม่เคยมีใครทำอย่างนี้ป่ะมีคนทำป่ะวะ
ไม่รู้นะแต่ เราก็ลองดูเพราะไม่ได้กินปูมานานนะพูดคำนี้อะปูนาเนี่ย ไม่ได้กินนานๆหลายน่าจะเป็นสิบปีแล้วนะถ้าแบบว่าไม่ได้กินแบบสดๆแบบนี้นะสมมติจะกินกับส้มตำตัวหนึ่งครึ่งตัวปูดองเงี้ยท่านผู้ชมไปมาดูเมนูต่อไปเมนูต่อไปคืออะไรกบ
โอ้ ใช่ อืม เอาเติมแล้วเหรอ
เติมแล้วเติมแล้วเติมแล้ว จวดจวด มีปูนาก็ต้องมีกับแก้มอีกอย่างหนึ่งครับ กับแก้มชั้นดี นึกถึงปูนาในน้ำมีอะไรอีกนะกบ
เดี๋ยวจะทำนี้ก่อนนะ
ทำอะไรก่อน
ราบปูนา
อือห
เป็นเป็นสืดสดดูความสดของมันดิ
อ อื
เนื้อมันจะใสๆ
ม
จริงๆเขากินกันเป็นตัวๆนะแต่เราแกะกระดองเนาะ
ใช่ เพื่อของความความสะอาดเพราะว่าบางตัวที่มีเห็นข่าวลงมีปงมีปิงมีพยาธิ มันก็ต้องเดี๋ยวนี้เราต้องแกะดูอย่างนี้นะท่านผู้ชม
แล้วทุกคนคะระหว่างที่เราจะลาบปูนานะเดี๋ยวเราจะต้มน้ำแล้วก็ลวกหอยเชอรี่ด้วยนะทุกคน
อืมนี่แหละกับแก้มชั้นดี
หอยเชอรี่เออหอยเชอรี่เราจะมีเมนูนี้ด้วยนะ นี่โอเค
อืม น้ำกำลังเดือดๆแล้วอะ
มา มาดูมาดูมาดู
ขออนุญาตนะท่านผู้ชม
เอาเผ็ดไหมแล้วแต่กบ
นะครับ
<laughs>
อือขอโทษนะครับใครที่ดูตอนดึก อือหือพอแล้วพอแล้ว
พอไหมเนี่ย เยอะไปเนาะ เพราะว่าปูเราก็ไม่ได้เยอะมาก
มันต้องเข้มข้นอย่างเงี้ยแหละของสกๆไอ้นะ <laughs> สกๆพูดรัวเลย อืมท่านผู้ชมขอโทษนะครับใครที่ดูตอนดึกนะครับ มิสเตอร์สันขอกลับประทานไปวันนี้มายั่วๆท่านผู้ชมอีกแล้วนะครับอันนี้อะไรผงนัว
ผงนัว
ท่านผู้ชม กลืนน้ำลายแล้วตอนนี้ อือหือ
น้ำตาล
ตัดหวานนิดนึง
โอ้ยฉุนพริก
น้ำปลา นี่ทำเผื่อคลุกรวมโอ้ย
น้ำปลากระเด็นเหรอ
อือหือน้ำปลากระเด็น
ไม่ไม่ไม่ทำเผื่อเราทำทำเราทำถ้วยต่อถ้วย
อ๋อถ้วยต่อถ้วยนะอันนี้อะไร
มะนาว
อือหือ ท่านผู้ชม ยุงกัดเจ็บจังเลย อือหือ เดี๋ยว อ
โอ้ยืถ้าถ้าเกิด
ม
ไอเขาเรียกว่าโทรศัพท์มันสามารถส่งกลิ่นได้นะ
ส่งกินได้นะอือหือนาเยิ้มเยิ้ม
อื อ
อือมันต้องให้ถึงแซ่บถึงนัวอย่างเงี้ยแหละ อือหือ
ต่อไป
อืม
ทีเด็ด
ข้าวคั่ว
ราบขาดข้าวคั่วไม่ได้
อือหือ กลิ่นมะนาวน่าจะทะลุจอได้ก็ดีนะ
บวกกับเครื่องเทศมันก็ได้หอม
ใช่
อร่อย อร่อยซ้ำ จำสูตรไม่ได้
แบบพี่พี่สลังอะไรนะ อร่อยอร่อยสิบสกปรกร้อย
<laughs>
<laughs> พี่สลังฮะ
เฮ้ยไม่ตกกระปรกขนาดนั้นของเราอะ
หมายถึงหมายถึง
<laughs> เราก็พอได้อยู่แบบบ้านๆแบบ
พอได้พอได้
บดีบดีขี้มือนิดหน่อยอะไรอย่างนี้
อืมใช่
แล้วก็ขอชิมก่อนนะมันเป็นยังไง อือหือ
อืม น้ำยาใหญ่เลยเนี่ย
เติมน้ำปลา
เติมน้ำปลา เอาแล้วมาถึงสำคัญ
มาดูใกล้มาดูใกล้ อุ้ยแสบนิ้วอ่ะ
อือหือ ปูจ๋า
ยัง
เอาเลย โอ้โห
โอ้โหลาบปูนา
งานใหญ่เลยเนี่ยตอนเนี้ย
โคเล
อือหือ
โคเลโคเลโคเล
เลยเข้าไป
สีไม่สวยใช่ไหม
สวย
สีไม่สวยใช่ไหมจัดไปนี่
อืม
ทุกคน
เครื่องเคียง อือหือชอบกินผักอยู่แล้ว
ผัก ใส่ไปเลยค่ะใส่ทุกอย่างที่เรามี
ล้นๆอือหือ
ใส่ไปเลย
อือหือ
ชอบอันไหนก็ใส่อันนั้นเยอะๆ
อยากให้มันกลิ่นทะลุจองจริง
โคเล โคเลโคเลโคเลเดี๋ยวเราเพิ่มเผ็ดหน่อย
อืม อืม
มันยังไม่เผ็ดเท่าไหร่
อืม กลัวไม่ถึงใจใช่ไหม
หอม สีมันต้องอย่างนี้เว้ย
ใช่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 ไม่ล้ามันต้องมันต้องมันต้องเผ็ดมันถึงถึงดับกลิ่น
กบกลัวสั่นใช่กบกบมันเรื่องเรื่องเรื่องอ่ะมัน
ตำหนักต้องใส่วิสกี้เมืองไทยไหนเนี่ย
โอ้โห เป็นไง
ต้องบอกว่าไม่ได้กินปูอย่างนี้มาเป็นหลายๆปีแล้วปูสดๆอย่างเงี้ยท่านผู้ชมปูนานะไม่ใช่ปูทะเลนะ ทำกินอย่างเงี้ย นึกถึงไปไปหาปลายุทธยาพ่อแม่เลยจริงๆกบเอากุ้งที่เราช้อนได้อะมามาทำกินแบบเนี้ย
ลองดูดิ อื้อหือ ใส่หอมเพิ่มหน่อย
โอ้ย
<laughs> เฮ้ยฝากฝาก เอฟ ซีติดตามในดีสัน
อ่า รอติดตามนะครับคลิปพารายการญี่ปุ่นงมกุ้งเดี๋ยวประมาณเดือนหน้า on air นะครับท่านผู้ชม
เราต้องรอเขาลงก่อนเดี๋ยวเราจะเอาเบื้องหลังมาลงให้เพราะว่า
อ๋อใช่ และการงมกุ้งครั้งนี้มันลำบากมากเนื่องจากว่าเวลาเราเจอกุ้งต้องให้เขาจับได้เอง มันเลยลำบากอือหือ เพิ่มนัวใช่ไหม
ให้เพิ่มหน้าตาเฉย
เพิ่มหน้าตาสีสัน อ่าเดี๋ยวขออนุญาตไปตัดใบตองก่อนนะ
อืม
อืม
แล้ว
อือ อือหือ
รับก้อยเหรอ
รับก้อยก้อยก้อยป
รับก้อยูปูปูนา บางคนเขากินก็แบบไต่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 ขึ้นมาเห็นปะ
ใช่
เคยคิดปะ
เห็นเห็น
มันแล้วแต่คน
ถามฉันอยากอยากกินนะมะโหถ้าพูดตรงๆต้องพูดย้อนกลับไปประมาณสิบกว่าปีที่แล้วที่ผมกินแบบเนี้ย แต่เดี๋ยวนี้มันเนื่องจากว่าปูมันหายากแถวบ้านผมอะมันไม่เหมือนแบบที่บ้านนอกใช่ไหม
อืม
เรื่องนาอะไรก็คุณท่านผู้ชมมันจะรู้ดีถ้านาไหนที่มี
แถวต่างจังหวัดแถวต่างจังหวัด
นาไหนที่ไม่มีปูเลยน่าจะรู้ดีว่ามันมีอะไรอยู่ในนาเข้าใจไหมครับผู้ชม
เสร็จไปแล้วค่ะสองเมนู
อ
ต่อไปื
ม
ยาวๆกันเลยค่ะ
ไป
น้ำเดือดละน้ำเดือดละ
น้ำเดือดแล้วท่านผู้ชม
ไป
อื ม เนี่ยแหละวัตถุดิบของในไทยบ้านๆของไทยแท้ท่านผู้ชม
หืม สะดุ้งสะดุ้งพอลวกๆเพราะเขาลวกมาแล้ว
สะดุ้งสะดุ้งดุ้ง อือหือ
หืมสั่นเลย
อือหือนี่หอยเชอรี่หรือหอยโข่งมันจะไม่ได้แล้ว นะท่านผู้ชม
ขอชิมหน่อยนะ
เอาใช่ไหม
ตัวแรกในชีวิตที่กินปูสดค่ะทุกคนไปค่ะ เป็นไงวะสัน
ลองไง อือหือ เป็นไง หวานมัน หน้าชาติเป็นไง หวานมัน
วะ เหมือนกุ้งสด
เหมือนนี้นะ
เหมือนกุ้งสดมาก
อืม
เหมือนกุ้งแม่น้ำสดๆอ่ะ
อืม
อยากกินเลยดิ
อยากดิอยากมากๆเพื่อท่านผู้ชมเอาทีเดียวเลยรอให้มันนั่นเลย
แต่เนื้อมันแค่น้อย
ได้
เดี๋ยวขอคายคะขอคายนี่ออก
กระดูก มาอืม
กบลืมใส่อันนี้ไว้สัน
ใบจัดจาน
ที่ว่าคุกคุกคุกไปอ่ะ
ไม่เป็นไรหอมเหมือนกันอยู่แล้ว
อะไรใช่ไหมขอจัดจาน
ท่านผู้ชมผมชอบมากเลยนะ ใครจะมองว่าผมอย่างงู้นอย่างนี้ก็ช่างแต่ ที่ผมถ่ายมาเนี่ยมันอยากให้ดึงแบบชีวิตแบบวิถีชาวบ้านแบบบรรยากาศอาจจะแบบว่าเครื่องครัวที่มันทันสมัยใหม่เรื่องเจนเจอ
ถ่ายหน้ากบอยู่เหรอ
เรื่องจาน เรื่องจานเจินที่มันอาจจะสมัยใหม่หรือว่าการวิถีพิถันในการทำอาจสมัยใหม่แต่อยากให้เป็นคง signature แบบวิถีชีวิตแบบชาวบ้านหลายๆท่านบอกว่าวิถีชีวิตแบบชาวบ้านอย่างนี้มีด้วยเหรอผมบอกว่านี่ถามว่าเนี่ยถ้าไปอยู่ในกรุงเทพแบบมีต้นไม้แบบนี้ให้เห็นไหมครับรถลาแบบเต็มไปหมดแต่นี้ก็คืออาจจะแบบเจริญขึ้นมาหน่อยแต่อาจจะยังมีแบบว่ามีป่ามีนามีทุ่งอะไรลักษณะแบบ signature อย่างนี้ท่านผู้ชมมาเดี๋ยวมาดูเมนูหอยกันดีกว่ามาท่านผู้ชม
เนี่ยได้แล้วแหละอุ้ยร้อนอ่ะ
มาดูเมนูต่อไปกันดีกว่า
เมนูต่อไป น่ากินว่ะ
พระอาทิตย์กำลังแบบสลัวสลัว ท่านผู้ชม บรรยากาศเป็นไงครับอืม
อ่าเมนูต่อไปมาแล้ว
อืม
ชืบ เหมือนเดิม
เดิมไม่เคยเปลี่ยนบรรยากาศท่านผู้ชม ขอดูบรรยากาศยามเย็นหน่อย
ผงนัว
อืม
อืม น้ำปลาหมดพอดี
อืม
<laughs>
โฟกัสที่ภาพด้านหลังท่านผู้ชมบรรยากาศหลังทุ่งนา หลังฝนตกมาก็สดใสเสมอ
เหมือนเดิมเลยทุกคนแต่รอบนี้เผ็ดกว่าเดิมนะ
อยากให้ท่านผู้ชมได้กลิ่นจริงๆนะ
อืม
พี่มาร์คพี่มาร์คทำยังไงก็ได้ให้ เอ ไอ ทดสอบกลิ่น
พูดเดี๋ยวความเป็นจริงไปไม่ได้
<laughs> อ้าวอนาคตไม่แน่นะรู้จอ ขออนุญาตเข้าไปใกล้ๆอือหือโอ้โหฟันกรอบโอ้โห อือหือ
อุ่นอยู่เลย
ขอโทษนะครับใครที่ดูยามดึกนะ คอมเมนต์มาให้หน่อยนะครับใครที่ดูคลิปนี้ว่าหิวหรือไม่หิวนะครับได้ดูแล้วรู้สึกยังไงครับอินกับธรรมชาติหรือว่าอยากจะกินแบบสไตล์บ้านๆแบบนี้นะครับลองทำกันดู
ขอใส่รสดีหน่อยนะ
ผงนัว
เพราะว่ากบว่ามันน้ำตาลมันหมด เอ้ยพูดผิดพูดผิด
น้ำตาลหมด
น้ำปลาหมดมันมีมันเลยเค็มน้อยไปหน่อย
น้ำปลา อือหือ
แต่อร่อยแล้วนะ
อือหือี
ผักช ต้นหอม
อือหือ
หัวหอม ผักชีไปเรื่อย
อือหือ
โอ้ยยุงยุงมาแล้วค่ะทุกคน
ยุงเริ่มมาแล้ว
โคเลโคเล โคเลโคเลโคเลไปค่ะ
อือหือ
โคเลคือคน
อ่ะท่านผู้ชม อันนี้เราก็เสร็จไปหนึ่งเมนูแล้วนะเดี๋ยวขออนุญาตจัดจานจัดโต๊ะกันก่อนดีกว่านะ
ไป
แล้วมาเจอตอนอีกทีตอนชิมเลยท่านผู้ชม
อืมเลิศ
อือหือ
ขาดไม่ได้
ยังไม่ได้เลย อือหือ สีสันน่าทานมาก
โอ้ น่ากินมาก อื้อหือเสร็จแล้วทุกเมนูนะคะทุกคน
มาครับท่านผู้ชมเสร็จแล้วครับเมนูกับแกล้มบ้านๆนะครับท่านผู้ชมแหมเข้ากับบรรยากาศยามเย็นท่านผู้ชมขอจดๆหน่อย ล้างคอล้างคอท่านผู้ชม เพื่อการเสียเวลามา เมนูกุ้ง กุ้ง
เฮ้ย
เมนูปลูปลูคั่วสมุนไพรลิ้นจะรัวๆแล้ว
ปูเฉยๆไม่ต้องปรู
อ๋อปลูปลูปลู
ปูเฉยๆ
อื้อหือ
เป็นไงเหมือนกุ้งอะ
เหมือนมากเลย
หอมไหม
หอมมากๆเลย
หอมอะไรมั่ง
หอมเครื่องเทศหอมแบบอื้อหือ อยากกินอันนี้มากเลย นี่แหละสดๆกันเลยท่านผู้ชม ขอชิมก่อนสักตัวหนึ่ง
เหมือนกุ้งมันเนื้อมันสดหนกเหมือนกุ้งเลยอร่อยด้วย
อือหือ
เป็นไง เป็นไง
อืมอร่อยมากเลย
อือหือวะ
อือหือ อืม อือหือนี่ไง ตันตัน
อือหือ
อือหือ
โคตรอร่อยอ่ะบอกเลยกบแอบชิมมา
อืม อร่อยมากหอม มันหอมอ่ะ อร่อยมากๆเลย
มีรสชาติยังไงบ้าง
อันนี้สามรสเลยนัวๆ
เหรอ
อืม
นัวๆออกหวานๆนิดนึงเค็มๆนิดนึง
ใช่ อันนี้ออกแซ่บๆตัวสองตัว อืมอืม อืม ยม ขอโทษนะใครที่ดูยามดึกนะครับใครที่เห็นเมนูนี้พิมพ์หิวให้หน่อยหิวเลยครับมิสเตอร์สัน รับชมจากจังหวัดไหนคอมเมนต์มา
สันไม่ต้องบอกเขาก็พิมพ์อย่างนี้เพราะเราลงตอนดึก
นะ
อืม
อร่อยอ่ะ กับข้าวบ้านๆครับวัตถุดิบบ้านๆหอยเชอรี่หอยขมปู อร่อยมาก
กับบรรยากาศข้างหลังเป็นทุ่งนาข้างหน้าเป็นริมน้ำ
ชิวๆท่านผู้ชมเนี่ย
บรรยากาศดีมากมาชิมตัวใหญ่ดิก็อยากรู้ว่าเป็นยังไงวะ
นะ ขออนุญาตใช้มือ อือหือ อือหือ อือหือมัน
โอ้กระเด็นเต็มขาก็เลย
มันไหลเลยดูดิ อือหือ
เป็นไงสัน
อืม
ปูนาเป็นไงอยากชิมบ้างอ่ะ ปูนาเป็นไงวะ
มันมันเยอะมาก
หรอ เฮ้ยวะวะ มันมีกระดองอยู่อ่ะเอาดูดิ
อือหือ
กระดองกบแอบเห็นว่ามันมีมันด้วยนะ
ไหนนี่นี่นี่
อืมไหนดูหน่อยขอดูหน่อย มีปะปะลองเอาลองลองลอง กบว่าหู
อือหือ
วะลองดิวะลองดิ
นี่เลยนี่เลยนี่เลยของเด็ด
ถูกต้องเฮ้ย
อือหือท่านผู้ชมขออนุญาตใช้มือแล้วกัน
อือหือ
โอ้โห
โห
เนี่ยเด็กๆกินอย่างนี้เลยอ่ะจริงๆเวลาแม่เอามาย่าง
เหรอ
ไม่ทำอะไรมากนะโรยเกลือแล้วก็น้ำปลาเหยาะลงไป แล้วก็ทำอย่างเงี้ยเอาข้าวเหนียวมาจีเอาข้าวเหนียวมาทำอย่างเงี้ย นี่คือตอนเด็กนะท่านผู้ชม ใช่ไหม อย่างเงี้ย แล้วก็ เอาไหมลองดิ ลองลองลองแล้วบอกว่าอร่อยจริงๆฮะมันหอมมากเลยอ่ะ
อือหือ
หืมท่านผู้ชม
เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว
นี่คือวัตถุดิบธรรมชาติของประเทศไทยเรานะท่านผู้ชมนี่ก็อยากให้เป็น
อือหือ
signature อีกอีกอย่างหนึ่งนะปูไทยเนี่ย
ว้า อือหือ
อืม อืมอืม
หอมมันอ่ะ
ดูดิท่านผู้ชมเนี่ย อืม ท่านผู้ชม นี่นะ อืม อืม จะบอกว่าท่านผู้ชมเว้ยมันอร่อยมากๆถึงว่าพี่โจโฉไปหาปูแบบไอ้นั่นนะ อุ้ยดูดิ กบ
โห ไหน
อือหือ เอาไหม
สังเกตเลย
อือหือ อือหือเดี๋ยวลองพยายามชิมมั่งมาอืม
กบเอาช้อนสั่นแล้วกัน
อืม มันช้อนละมือเลย
มือเหรอ
ดึงรสชาตินั่นแหละ
ขอข้าวเหนียวเลยแล้วกันเมื่อกี้แบบ
อือหืออยู่นะ
กบติดใจมันปูมากเลยอะสัน
อืม
signature มากอะ
อืม
แต่นี่ดีกว่านี่ก็ได้นี่ก็ได้โอ้ยมันมันไปไหนหมดเนี่ยหล่นไปข้างล่างแน่เลย
อืม
ขอกินอย่างนี้เลย
อืม
ขอจกอย่างนี้นะ
อืมอืม
อย่างนี้เลย
อืม
<laughs>
อร่อยจริงกบ
ไปค่ะ
โยโย่คนดูหน่อย
ขอดูเนื้อปูนาครั้งแรกที่กินอย่างนี้
อืม
อืม มันไม่เหมือนปูนี่ ปูอะไรวะ
ปูจืดไอ้ปูเค็ม
มันแข็ง
เอ้ยไม่เหมือนปูทะเล
ไม่เห็นบอกกันเลยว่ามันแข็งอะ
แข็ง
ไม่เห็นบอกกันเลย อืม
แต่อร่อยอ่ะ อือ
มึง
<laughs>
<laughs> ดีนะกบไป
คนแก่ห้ามกินครับถ้าไม่มีลูกหลานอยู่
<laughs> ฟันอาจจะ หายไปเลย
<coughs> อืมจุ่ม
กบไม่รู้เขากินตอนไหนกันบ้างอะนะ กบลองกัดดูนะ
หัดเลย อืม อืม
อือหือ
อืม
ขอเราตัวเล็กมากนะ
อืมอืม
ไป
อืม
อือหือ
อื
ข้าวมีแจ่วเลยนะ
ม ใช่นะ เจ้าหน่อยนะ
อืม มุกออนไม่ได้ มุกออนไม่ได้จริงๆว่ะสัน นี่เป็นปูที่เราหามานะ
อืม
หาด้วยแล้วก็ ไปเจอที่ตลาดด้วยแหละ ไม่น่าเชื่อว่าเขาจะมีปูนาขายด้วยนะสัน
อืม อืมมันช่วงนี้หน้าฝนไง
กับข้าวบ้านๆ
ช่วงนี้หน้าฝนปูมันจะออกมาจากรูมาคอยหากินเยอะ
อืม ใช่เหรอ
ใช่
อืม แอบชิมไปแล้วไงอันเนี้ย
อืม ยำปูนาสดลาปูนาผู้ อืม อืม
มา
เยิ้ม อืม ท่านผู้ชมครับมีแมงเม่าบินด้วยนะเขาจะกลับมาทำอะไรอีก
หืม
<laughs> มีแมงเม่าบินผ่านกล้องอยากออกกล้อง
ใช่เหรอ
อืม
อือหือ
อืมอืม
สัน เอาไงดีเรา
ต้องวูบแล้วท่านผู้ชม ขอนั่งกินกับภรรยาแล้วฟังเสียงนกร้องเลยเพราะว่าเรื่องเรื่องผมต้องเข้าไปนั่งกินข้างใน อืมน้ำหวานท่านผู้ชมเนี่ยแหละเข้าที่สุดเลยนะ ท่านผู้ชมครับก็ไม่มีอะไรมากคลิปนี้นะผมขออนุญาตให้ภรรยาภรรยาปิดคลิปเลย
ฮะ
ปิดคลิปให้หน่อย
ก็สันยังไม่ได้ชิมอันนี้นี่เมื่อกี้
ชิมไปแล้วไง
ชิมไปแล้วเหรอ
ชิมไปแล้ว
เฮ้ยผมจำไม่ได้วะ
ชิมไปแล้ว นัวๆเลย
กับแก้ม
อืม
ไปค่ะ
อืมคลิปนี้ก็ไม่มีมากครับท่านผู้ชมถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับท่านผู้ชมแล้วก็อย่าลืมฝากติดตามช่องภรรยาผมด้วยนะ KobSan Chanel ผมจะขึ้นชื่อเพจให้นะครับเข้าไปติดตามกันเยอะๆนะครับใครอยากดูวิถีชีวิตแบบชาวบ้านสไตล์แบบมิสเตอร์สันสไตล์ภรรยานะครับก็เข้าไปติดตามกันวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับผม
บ๊ายบาย
อืม โอ้สุโคยนี่ โอ้ยชีอร่อย
<laughs>
ญี่ปุ่นญี่ปุ่น
บ๊ายบาย